ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในคลิปแนวทาง เยอรมันครับประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่หนึ่งนะครับ เนาะวันนี้ใครถูก หนึ่งหกหนึ่งเก้า บอกแล้วนะหนึ่งหกหนึ่งเก้าตัวเดียวกันนะ <laughs> ก็มาลุ้นกันสำหรับสามรัฐแล้วกันนะรัสเซียอังกฤษเยอรมันครับเยอรมัน เยอรมันนะผมขอรันสถิติให้ดูก่อนเนาะสำหรับเยอรมัน เยอรมันเยอรมันเยอรมันถ้าจำไม่ผิดอ้อวันจันทร์เจาะวันอังคารเจาะวันพุธเดสมอลเล่ เมื่อวานนี้ เจ็ดเจ็ดห้าแปดบนล่างตรงๆอ๋อโอเคครับลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันครับเยอรมันวันนี้เปิดที่ ลบครับเปิด ประหยัดตัวเลขมาก เจ็ดหกหกหนึ่งหนึ่งครับเบิ้ลบนล่างครับเบิ้ลบนล่าง น่าจะยังอยู่ผมว่ามันน่าจะยังอยู่นะครับก็ขาลุดขาวิ่งเลือกหนึ่งเลือกหกก็ได้นะส่วนตัวผมผมชอบทั้งหนึ่งทั้งหกเลยผมขอดูแป๊บนึงนะครับ สามห้าเจ็ดโอเคครับเด่นสุดหนึ่งครับขาลุดขาวิ่งจัดหนึ่งนะขาลุดขาวิ่งจัดหนึ่งครับ หนึ่งหกหกหนึ่งครับ สองหนึ่ง ห้าหกครับ แม่หนึ่งสองห้าหก จะพิมพ์ให้มันงงทำไม ห้าหกหนึ่งสอง หนึ่งสองห้าหกห้าหกหนึ่งสองเฮ้ยไม่ใช่สองหนึ่งอ่าโอเค เราก็งงเอ๊ะทำไมมันสลับกัน แล้วก็ศูนย์หนึ่ง เอาเจ็ดหกก่อนครับเจ็ดหก ศูนย์หนึ่งโอเค แล้วก็สองหกครับ ร้อยมัดหนึ่งครับร้อยมัดหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งอาจจะสลับบนล่างได้นะครับร้อยมัดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหกหก หนึ่งห้าหก หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสองหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับสำหรับเยอรมัน สี่ทุ่มห้าสิบนาทีโดยประมาณครับเมื่อคืนมีคนรายงานผมประมาณสี่ทุ่มสิบนาที ท่านฟังจากเว็บไหนมารบกวนแจ้งผมด้วยนะครับผมอยากรู้เหมือนกันเพราะผมต้องไปรอนู่นในสี่ทุ่มห้าสิบครับขอให้รวยครับ